สวัสดีวัยรุ่น วัยรุ่นอะไรดีวะสวัสดีวัยรุ่นส่งภาพยืนยันทางแชทได้ทุกท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับมีอัปเดตใหม่อีกแล้วนะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะหยุดพักผ่อนไปเที่ยวหยุดหลายวันนะตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ครับอาจจะหยุด3วัน4วันก็แล้วแต่นะตอนนี้มีอัปเดตใหม่อีกแล้วนะครับอัปเดต patch นี้ก็จะมีฟีเจอร์ใหม่นะครับก็คือ เราสามารถส่งรูปถ่ายรูปสามารถส่งรูปถ่ายให้ลูกค้าดูได้แล้วนะโอ้โหแม่งโคตรเจ๋งเลยอันนี้ต้องชื่นชมนะต้องยกนิ้วไม่ใช่ยกนิ้วนี้ให้กับฝ่ายไอทีนะครับสุดยอด เอาใจผมไปเลย very good การใช้งานข้อที่1นะครับก็สำหรับระบบใหม่นี้นะครับระบบส่งรูปผ่านทางแชทนะจะสามารถเริ่มใช้ได้นะครับก็คือเราก็กดงานตามปกตินี่แหละพอรับงานได้แล้วนะครับกดที่แชทนะครับ ข้างๆตัวสติกเกอร์นะครับก็จะมีรูปบวกเห็นไหมเหมือนกับเราส่งรูปภาพใน LINE ใน Facebook นี่เลย วิธีการแนบรูปภาพนะครับก็คือเราต้องถ่ายรูปก่อนนะ ถ่ายรูปไปปุ๊บเราถึงจะแนบรูปได้นะครับไม่สามารถถ่ายผ่านแอปได้เลยนะข้อที่2นะสมมุติเราคุยแชทกับลูกค้านู่นนี่นั่นส่งรูปนู่นนี่นั่นแต่ว่าลูกค้ายังไม่อ่านนะครับเราอะ จบงานไปแล้ว สมมุติส่งรูปไปแล้วเขาไม่อ่านแต่ว่าเราจบงานไปแล้วลูกค้าก็จะไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นการจะส่งรูปอะไรเนี่ยต้องรอให้ลูกค้าอ่านก่อนนะค่อยจบงานอันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับนั่นก็ ฟังไว้หน่อยนะเรามาเรียกขายฝ่ายไอทีกันนิดนึงนะครับก็ผมว่าการอัปเดตครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะดีนะเพราะว่าเราสามารถส่งรูปให้ลูกค้าดูได้สมมุติเราไปเจองานหยาบเงี้ยนั่งรอแม่ง 10-20 คิวไอ้สัตว์แม่งก็รับงานมาดองไรเดอร์ดองไรเดอร์ดองไรเดอร์เราก็ถ่ายรูปส่งเลยนี่ครับผมมาถึงแล้วแต่ว่าข้างหน้าก็จะสั่งไอ้ร้านเคียนี่นะครับมันดองมันเอาไรเดอร์มาดองครับแล้วก็ลูกค้าก็ได้กินของช้าเห็นไหมผมมาถึงร้านค้าแล้วไม่ทำให้ผมเสร็จสักทีนะผมก็ไปส่งไม่ได้แล้วก็ฟ้องแม่งใส่ไข่ไปเลยใส่ไข่ไปให้หมดไอ้สัตว์เขาจะได้ไม่ต้องสั่งร้านไอ้เหี้ยที่มันรอนานเนี่ยเป็นผลดีกับตัวเรานะผมว่า ข้อดีข้อที่1นะอันเนี้ยข้อดีข้อที่2นะครับผมคิดว่า สมมุติลูกค้าจะให้เราวางสินค้านะครับวางอาหารเนี่ยไว้ที่โต๊ะไว้ที่หน้าตึกนะครับพวกคอนโดพวกอพาร์ตเมนต์เนี่ยจะชอบให้วางไว้บนโต๊ะใช่ไหม เราก็สามารถวางแล้วก็ถ่ายรูปส่งแชทให้ลูกค้าดูได้เลยนะแต่ว่าก็ต้องรอให้เขาอ่านก่อนนะถ้าเขาไม่อ่านแต่เรากดจบงานเนี่ยเขาก็จะไม่เห็นนะครับว่าเราส่งรูปอะไรไปเพราะฉะนั้นถ่ายรูปอาหารแล้วก็รอให้เขาอ่านก่อนนะโอเครู้เรื่องก็ ประมาณนี้นะก็ส่วนมากก็จะเยี่ยมดีมากขอเรียกใคร <laughs> ใครที่ไปเที่ยวอยู่ก็ พอดูคลิปแล้วก็ สูดหายใจลึกๆกลับมาพอกลับมาแล้วก็ Welcome to the real world เพราะว่าคนละครึ่งอะไรก็ตามตอนนี้มันหมดไปแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะหมดแล้ว อันเนี้ยคือ real world ของจริงแล้ว Welcome to the war ผู้ชนะเท่านั้นที่อยู่รอดนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะ แนะนำเวลา on air กันสักเล็กน้อยนะ เพื่อเพื่อนๆนะครับ จะได้ตั้งหน้าตั้งตารอคลิปอัน มีสาระมากมายของผมทุกท่านนะครับผมก็ จะแบ่งเป็น 3 ช่วงเวลานะครับ ตั้งใจไว้ว่า ในช่วงระหว่าง วันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารนะครับ จะลงเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกสาระนะ การเรียนรู้ต่างๆ อะไรประมาณนี้ อะไรก็ตามที่มันมีสาระนะ ก็จะลงวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารอะ ต้นสัปดาห์ประมาณนี้ อะไรที่มันไม่ค่อยมีสาระอยากจะ ไปกดงานหรือว่าไปด่าคนนู้นหรือว่าไป เกรียนใส่คนนี้นะครับ ก็จะลง สุดสัปดาห์นะก็จะเป็นวันพฤหัสศุกร์เสาร์ประมาณนี้ ต้นสัปดาห์แล้วก็ท้ายสัปดาห์นะ เรทเวลาประมาณนี้นะครับ ส่วน ทางแพลตฟอร์มของแอปพลิเคชัน TikTok นะไอแบบว่ามุกตลกโปกฮาที่เพื่อนๆชอบดูเนี่ย ก็จะลงทุกๆ 3 วันนะครับ 3 วันจะลงคลิปทีนึงเพราะว่าต้องหาต้องใช้เวลาคิดมุกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัดต่อ เพราะผมก็ไม่ใช่คนรวยที่จะแบบว่าทำคลิปอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องวิ่งงานด้วยนะวิ่งงานแต่8โมงจน2ทุ่มบางวัน3ทุ่ม4ทุ่มก็แล้วแต่ ก็หาเวลามาทำคลิปกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ฝากกดหัวใจที่ TikTok กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ